ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อากาพิชยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ก็วันที่หกแล้ว <laughs> ตอนนี้ เรานัดเจอกับนุกค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดเราเอง ตอนนี้เวลาสิบโมงพอดีเลย ก็ เรานัดเพื่อนไว้อีกคนที่ ที่ไหนวะ ที่ เอ็ม บี เค เออ แล้วเราก็กำลังจะเดินมา เอ็ม บี เค กันนะคะ ตอนนี้ติดรถไฟนะคะ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งตื่นเต้นมากๆ ถามว่ามาจากทางไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราดูกันค่ะ จอดหรือไม่จอดวะ จอดวะมีคนด้วยอ่ะ เนี่ยจริงๆเราก็เคยเห็นรถไฟเนาะ แต่ทำไมเราทำเหมือนไม่เห็นรถไฟวะ ถ้าใครเคยเดินมาทางนี้ก็ น่าจะรู้นะคะว่าเราเดินจากพญาไท ผ่านลาดลาดเทวี แล้วก็ไปถึงสยาม
ก็ไปนอน
เพราะงั้นทางมันก็ อาจจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยสำหรับใครบางคน
A few minutes later.
ก็ถึงสยามแล้วนะคะ นุก <laughs> อันนี้เดินเข้าสยามดิสปะ
อืม
อืมเดินเข้าสยามดิสมาก่อนเนาะ
กินก็ได้
เพราะว่าจะมาคาเฟ่ค่ะ <laughs> มาถ่ายไปขิงเพื่อน เพราะงั้นเดี๋ยวเอาบรรยากาศคาเฟ่มาให้ดูเนาะ แล้วมันก็มีอีกที่หนึ่งที่ก่อนหน้านี้เราไปก็คือ Into the Wood อันนั้นมันอยู่ตรง บี ที เอส พญาไท ไปไปกันเยอะๆนะคะ อาหารอร่อย <laughs> นี่นะคะ ที่ทำก็มีนะทุกคนของวันนี้ของพี่กับนะคะ และนี่ก็คือคนอยากเจอของ Treasure ค่ะ แต่ว่า Treasure หายไปแล้วนะคะ
ก็เสียดายเลยวันนั้นน่าจะตื่นทันนะนี่หว่า บอกนัดกันกี่โมงบ่ายโมงกูตื่นบ่ายโมง แม่งเลย
<laughs> นี่นะของพี่กับใครจะมาก็มากันได้ น่าจะจัดถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วปะไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินไป เอ็ม บี เค กัน เอาจริงๆมาสยามดิสเพื่อแค่นี้เองเว้ย <laughs> มาสยามดิสเพื่อแค่นี้เอง แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเจอเพื่อน มันอยู่ไหนอะ
อ่าเพิ่งขึ้น จากสถานีอะไร
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอกันที่สนามกีฬากันเจอกัน เข้ามาอยู่ใน เอ็ม บี เค แล้วค่ะ มันจะมีป้ายหนึ่งเว้ยที่เป็นของ เอ็ม บี เค อ่ะจริงๆมีทุกที่แหละแล้วอินุก็มันก็จะชอบเราว่าแม่คลอดลูกพอพี่ครั้งหนึ่งเราเคยพูดผิดตอนนั้นเราเรานึกเราไม่รู้ไงเออแล้วมันก็บอกว่าเอออ้าวแม่คลอดลูกโอ้ยเออเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันคือป้ายไหนมันคืออันเนี้ยทุกคนไออันเนี้ยมันคืออันนี้เว้ย <laughs> แล้วมันชอบล้อเราว่าแม่คลอดลูกดูมันคนอย่างมัน
Fifteen minutes later.
ปัญหามันเกิดแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนไปลงสยามเว้ยแต่ว่าที่เราเดินมามันคือ เอ็ม บี เค มันต้องมาลงที่สนามกีฬาเออแล้วเพื่อนเราอะมันมาคนเดียวมันเปลี่ยนรถไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปหามันที่สยามค่ะ
แล้วค่อยเดินกลับมา
เออเราก็เดินกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็อยากไปอีฟแอนด์บอยอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องเดินไปที่สยามอีกรอบหนึ่งเออทำไมวันนี้ยุ่งยากจังวะไปเข้าข้างในกันดีกว่าตอนนี้เจอเพื่อนแล้วนะไม่ไม่ต้องไปถึงพารากอนแล้ว แล้วก็เรากำลังจะเดินกลับไป เอ็ม บี เค อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านราเมงอ่ะ เออราเมงอ่ะ เออมันอยู่ตรงชั้นห้าถ้าทุกคนรู้จัก มันอันเนี้ยมาสั่งปกติ เราสั่งซารุนี่สั่งปกติ แล้วก็
มี
หมูเผ็ดมาเราเพิ่มไข่กับมัน
อ่าโอเค
เออ แล้วก็เราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ อิตาดากิมา
ชาติก็ของกูอีกฉันก็ของกูอีกนะ
แล้วมี่จะกินยังไง
ไม่ตัดนะ
ตัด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 ด้วยนะ
ไม่ตัดนะ
เออเออเอออย่างนั้นก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยหรือเฮ้ยมันต้องรอป่ะเพราะว่ามันต้องรอป่ะหรือว่าเราไปยื่นใบก่อน
ต้องลอง
งั้นเราก็ไปในอนิเมะก่อนเอาเอาเอาไม่ตัดนะไม่
คือพยายามยกตัวให้สูงขึ้นคุณไม่เห็นปากคุณแต่ความไม่ไหลปลื้น
ทุกคนจะเห็นการกินที่ช้าที่สุดของกู
ทุกคนจะสะอิดสะเอียน
งั้นมึงบอกมึงหิวไง
มันกูร้อนเนี่ย
ไอ้ลิ้นแมวเอ้ย
หายใจไหมคุณได้กินแบบสบายใจ
เออเอออยู่เลยก็ได้นี่ไหมคาเฟ่เปิดแล้วเนาะแล้วเราก็มาซื้อของไฮคิวอีเนี่ยรวมบินกับเราตอนนี้แยกกัน อันนี้ที่ออเดอร์แล้วนะทุกคนของหมดแล้วจ้า
กูเห็นว่าไอ้น้ำเนี้ยมันคือน้ำที่กูกินจากร้านราเมง
เอออันนี้ได้นะได้น้ำมาแล้ว อันนี้ของคางิอันนี้ของน้องฮี อันนี้ของยามาจัง อันนี้ของพี่อัดอาซึมุ แล้วก็อันนี้ของยามาจังอีกอันหนึ่ง เออ ก็เสียไปเท่านี้ เดี๋ยวเรามารอดูของสุ่มกันดีกว่า
ของส่งไง
เอาของมี่ก่อน
เปิดเองเลย
อ้าว
เกลียดอ่ะเกลียดแอ้มอ่ะ
สาธุ
มาละเอาใบที่หนึ่ง
หนึ่ง
ชึ้ง ถ้ามันได้สุกี้นี่ฮาเลยนะ
อีกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง นั่น เฮ้ยนิชิโนะยะมาค่ะของกูค่ะ
ของกูค่ะด้วยนะเอาเอาที่เปิดไอ้นี่เอาที่เปิดก่อน
อ่ะ
เอาทีละอย่างทีละอย่าง
กูคุ้มแล้วล่ะ หายเห็นของนะ หนึ่งสองสาม บอกว่า หนึ่งสอง
ก่อนเลยก่อน
หนึ่ง สอง
ทำไมได้ตัวดีๆทำไมอะ
ตอนสุดท้าย
หนึ่งตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วหนึ่งสอง สามสามอันนี้สามอันนี้สามไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ให้ ดีใจด้วยนะคะเพื่อนได้อาซาฮีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด อันนี้ก็สุ่มนะแต่ว่าเอ้ยหาย
อ่า
นี่ เป็นของปีสามกับเมนเกวก
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มี่ดูมี่มี่มึงดูดิ
ได้น้องก็โอเคค่ะ แก้วเอาแก้วแรกก่อนดีกว่าของน้องฮี
ของน้อง
นี่เป็นนมมะม่วง เป็นไงบ้างอ่ะ ไม่กูอยากกินไง กูชอบนมมะม่วง กูให้
กูชอบมะม่วงมันหายไปไหนล่ะ
แต่พันแรกพวกเราหายไปหมดเลย
อ๋อ
เอ้ยของยามาจางน่ารักมาก
ถ้ามึงได้กินเอ่ออะไรวะไอ้น้ำที่อยู่ร้านราเมงเมื่อกี้รสชาติมัน
มัน
มันคือน้ำเดียวกัน
เพื่อนเพื่อนบอกว่ามันคือไอชเวฟเว้ยชเวฟที่เป็นกระป๋องที่รสมีมีมะนาวอ่ะ เออ มาแก้วสุดท้ายปะวะ เออแก้วสุดท้ายก็คือ
ไม่ไม่นี่แก้วนึงอยู่ในกระเป๋ามึงนี่ร้อนอ่ะ
เออร้อนอันนี้ของงี้ เบอร์เก้านะ
ของเงี้ย
มันเป็นเจลลี่ด้านในว่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอ
มึง ชอบ มันอร่อยนะแต่ว่าเลือกเลือกกันด้วยนะว่าใครชอบของใครหรือว่าอยากลองของใคร
เฮ้ยอร่อย
แนะนำว่าให้พาเพื่อนมาเยอะเยอะนะ แนะนำให้รีบมานะทุกคนตอนนี้มันเพิ่งเที่ยงครึ่งเองอะคือร้านมันเปิดเที่ยงเพราะงั้นรีบมาแล้วดูแถวคนมันเยอะมากมันเลยเสาไปอีกเว้ยเพราะฉะนั้นรีบมากันนะ
ดูแถวเลยดูแถวเลย
<laughs> อย่ามาสาย อ๋อบอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้นะเบอร์ห้าที่เป็นของปีสามอ่ะที่เป็นไดจิสึกะอาซาฮิอ่ะอันนั้นอ่ะหมดนะทุกคนอย่าอย่าลืมเผื่อใจด้วย
เราได้ถ่ายกันยังเนี่ย
นะคือเมื่อกี้ ไปตีกลองมามือแดงเลยอะ เหนื่อยมาก แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปสยาม <laughs> สยาม เออจะไปดูเครื่องสำอางกัน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะทุกคน
ก็ดูตัวละครเร็ว
ตอนนี้อยู่ร้านคอนด็อกแล้วค่ะ คนเยอะมาก เราเป็นคิวที่สามเก้าแล้วตอนนี้คิวพูดถึงคิวที่สามห้าก็คือรอไปอีกยาว ส่วนมี่เพื่อนอีกคนนึงก็ไปเดินเล่นอยู่ข้างนอกนะคะ ตามวิถีคนรวย ส่วนคนจนๆแบบเราก็ <laughs> นั่งนั่งเหงาอยู่ในร้าน ก็คงตอนนี้สามสิบหกแล้วทุกคน
เมื่อกี้มันได้สั่งกลับบ้านนะ
เปล่า <laughs> อันนี้มันกินเลยเว้ย ก็คือพอได้ของแล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะงั้นก็นั่นแหละ <laughs> ก็อะไรไม่รู้อ่ะ เออ เพราะงั้นก็อาจจะได้เจอกันตอนไหนก็ไม่รู้ งั้นเดี๋ยวตอนกลับมั้ง เจอกันจ้า กลับมาพบกันอีกครั้ง <laughs> ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามสิบห้าแล้ว ก็กำลังเดินกลับไปที่อาคารบรรณสอนอยู่ แต่จริงๆเราขึ้นแอร์พอร์ตลิงก์กลับไง เออ ทำไมมี่หายวะ <laughs> ก็นกมันจะไปกลับบ้านมัน ซึ่งอยู่เลยสันติราษฎร์ส่วนมี่มันจะไปอนุ เพราะงั้น เดี๋ยวเราก็แยกกันแล้วแหละ เออ ก็วันนี้ก็เท่านี้ เจอกันนะ บ๊ายบายกลับถึงบ้านแล้ว จริงๆก็ว่าจะตัดจบคลิปแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งนึกออกว่าวันนี้เพื่อนมีของขวัญมาให้ด้วย เออ เดี๋ยวคลิปตอนให้ของขวัญเดี๋ยวใส่ให้ดู
เอากระเป๋ามาให้กูก่อนก็ได้นะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันมันมาแล้วเดี๋ยวกูให้คนถ่ายรูป
กูถ่ายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเต็มกูเต็ม
อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ไหนอะ
ข้างล่าง
ทำอะไรกันอ่าลาลาลา
นะ
เออรอ Happy birthday ร้องไปร้องไป Happy birthday to birthday Happy birthday to you
คลิปไปให้ ไปตัดใส่ ไปตัดใส่คลิปเลยนะ
คะนะ อ่ะ แต่ว่า เรายังไม่ได้แกะ แล้วก็มันยังมีอีกน้ำอีกอันนึงอ่ะ ของคิตาซังอันนั้น ที่เรายังไม่ได้กิน เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า <laughs> มา อันนี้น้ำของคิตาซัง เราบอกไว้ก่อนว่า แต่คนที่ว่าเราไม่เราเราไม่ได้ดูเมนูเราว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้น เราก็จะลองชิมไปเรื่อยๆนะ เออ แต่เราไม่รู้ว่ามันคือน้ำอะไรนะ มันกลิ่นขิงอะ <laughs> ให้ดมไม่ได้ลืม แต่มันกลิ่นขิง มา โอ้มันเป็นของมันเป็นขิง อร่อยนะ ถ้าเกิดว่าแบบใครแบบชอบกินน้ำขิง แต่ไม่ได้ชอบถึงขั้นแบบ ชอบชอบกลิ่นขิงแรงอ่ะ เออ โอเค กินได้ แต่ถ้าเกิดแบบ ชอบกลิ่นขิงแรงๆ แล้วแบบไม่หวานอ่ะ อย่า อันนี้ไม่เหมาะ อันนี้มันจะหวานหน่อย อ่า แล้วก็เราไปเห็นอัปเดตมา <laughs> เขาบอกว่าของคาเกยาม่าหมดแล้วเด้อ เพราะงั้นก็แปลว่าตอนเนี้ย มีของคาเกยาม่ากับ ของ ปีสามอ่ะ เออ ที่บอกไปก่อนเนี้ยหมด เพราะฉะนั้นวางแผนกันดีๆนะ <laughs> ว่าจะไปซื้ออะไรกันบ้าง และแล้วในกติในกฎที่เขาบอกก็คือว่า ถ้าแบบอยากให้เร็วก็เขียนได้เลยว่า เราจะเอาอันไหน เออ เขียนไปก่อนได้เลย แล้วก็บอกเขา หรือว่าถ้ามีในใจอยู่แล้วก็บอกเขาไปเลย น่าจะเร็วกว่า เออ ส่วน การ์ดอาคาชิอะกับการ์ดสุ่มอันนั้นอะ บอกเลยว่ามันต้องซื้อเกินสี่ร้อยก็ตามกฎอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะงั้นก็ไปอ่านกันมาดีๆ ถ้าเกิดจะไปซื้อหรือว่าแบบเออถ้าเตรียมกันมาแล้วก็ ไปซื้อเถอะ ไปอุดหนุนของ Official กันเถอะนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาแกะกล่องของขวัญดีกว่า <laughs> มันบอกว่า <laughs> ตอนนั้นมันลืมหาเทป มันก็เลยใช้นิโต้แทน เออ แล้วก็เออไม่ได้คิดอะไร แต่ว่า เรามาแกะกันเพื่อนสุดที่รักใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> เออ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกัน เราไม่รู้ว่าเราควรเริ่มแกะยังไงดี แกะยังไงให้มันดี จะพยายามแล้วกัน คือเราเป็นคนที่ละเมียดละไมในการแกะ เน้นว่าโดยปกตินะ โดยปกติ <laughs> จะเป็นคนละเมียดละไม แต่ถ้าเกิดแบบวันไหนแบบอยากได้ของมาก หรือแบบตื่นเต้นของอะไรเงี้ย เอออะไรน่ะ เราจะแบบ ค่อนข้างที่จะเร่งรีบ แล้วก็ไม่ค่อยละเมียดละไมเท่าไหร่ เรียกว่าเละเทะเลยก็ได้นะ เออ มันก็จริงๆก็อยากฉีกเลยอะแต่มันก็แบบ <laughs> ไม่ได้อยากเป็นคนไร้ระเบียบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจะค่อยๆแกะมันคือตอนแรกวันนี้ไม่ได้มีแผนจะถ่ายแต่ว่านุกมันแบบมันบอกว่าเออไหนๆก็มันเกิดมึงแล้วมึงก็ถ่ายเลยเออเพราะฉะนั้นโอเคเราก็ถ่ายมันมันเป็นกล้องมือถืออะเนาะมันเป็นกล้อง iPhone ถึงถึงมันจะเป็นกล้อง iPhone แต่มันก็ใช่ว่าเราจะ เก่งในการถือกล้องอะไรขนาดนั้นไม่เราก็ อ่อนหัด เออเพราะฉะนั้นก็แบบถ้าเกิดว่าดูแล้วมึนหัวกันก็ sorry ด้วยและถ้าเกิดเรื่องแบบ ตัดต่อหรืออะไรเงี้ยเร็วไปหรือว่างงๆก็ไม่ต้องแปลกใจ จริงๆเราแวะ EVEANDBOY ด้วยแต่ว่า เราไม่ได้ถ่ายไงเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมันเหนื่อยอะแล้วของมันเยอะของมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าเรา และอีเราเราก็ไม่รู้ว่าใน EVEANDBOY มันห้ามถ่ายหรือเปล่าเออเราก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายแล้วก็ไม่สะดวกถ่าย อุ้ย อุ้ย ดูดิ <laughs> ตอนนี้เรายังเรียนละไมนี่น่าจะชัดกว่าถ้าแกะของนะ เราก็จัดมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่คือจริงๆมันดีใจนะที่แบบมันให้อะ เราด้วยความที่ว่าโดยปกติเราเป็นคนที่ชอบเครื่องเขียนมากๆชอบแบบ สมุดอะสมุดโน้ตอะเรามีเป็นสิบยี่สิบเล่มเลยนะแต่ว่าใช้จริงอยู่ไม่ถึงห้าเล่มอะอะไรเงี้ยเออ กระดาษแบบ ห้าบี เราก็มี เราก็แทบไม่ได้ใช้เลย เป็นคนชอบเครื่องเขียนปากกาหัวบัตรก็มีแต่ว่าแบบหลังๆมามันไม่ว่างมันก็เลยไม่ได้ทำ planner เลยอะไรเงี้ย สีสวยมาก มีปากกาด้วยอ่ะอุ้ย อันนี้ อุ้ย ขอบคุณเพื่อนผู้สนับสนุนและใจดีทุกคนนะคะ มันมีเบื้องหลังการถ่ายมาให้เราด้วย <laughs> อุ้ยข้างในเป็นอย่างนี้ จะเห็นกันไหม อย่างนี้ได้ปะ มันจะเห็นไหม อย่างนี้อย่างนี้ น่ารัก อุ้ย อ่าหน้าปกก็คือเขียนว่า enjoy every เอ๊ะ enjoy anything moment โอ้ยน่ารักจัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลย ก็ อันนี้ของขวัญเพื่อนก็เปิดไปแล้วเนาะ แล้วก็จริงๆวันนี้ก็อาจจะเป็น คลิปอวยพรเลยก็ได้ เพราะว่า อ่า มันก็เป็นวันเกิดเราอะแต่ว่าเรา เราก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะอวยพรยังไงอะเนาะ จริงๆมันก็ ยากเหมือนกัน บอกตามตรงว่า มัน การโตเป็นผู้ใหญ่มันก็ยากเหมือนกันนะ มันสิบเก้าอ่ะ <laughs> เราอายุสิบเก้าทุกคน เราหน้าเก๋ <laughs> มัน มันสำหรับเราแต่ก่อนเรามองว่าตัวเอง ไม่ ไม่ เราไม่คิดว่าตัวเองจะโตมาเป็นคนในตอนเนี้ย เพราะแต่ก่อนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนละคนอะ เออ แต่ว่าในตอนนี้มันต่างออกไป ในหลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่า เออ มุมมองมันโตขึ้นอะไร มุมมองเปลี่ยนอะไรมันก็เลยเปลี่ยนอะไรเงี้ย เออ แต่สำหรับเราเราก็แบบ โตขึ้นอะ ลึกๆเราก็ยังเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบ ยังชอบเที่ยวชอบเล่นไม่ขยันไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย เออ คือเราก็ <laughs> คะแนนก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเกรดเราก็ออกแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้บอกใคร แล้วเราก็ ไม่กล้าบอกด้วยเนาะ มันก็คือการไม่ยอมรับความจริงอย่างหนึ่งอะแหละ มันก็ยังเป็นนิสัยที่เด็กอยู่ บางอย่างที่แบบเรารู้สึกว่า เออ ในวัยเนี้ยเราควรจะเป็นได้แล้วอะ แต่เราก็ ยังไม่ได้เป็นอะ เออ เพราะฉะนั้น เราก็เลยรู้สึกว่า ในช่วงอายุ สิบเก้า ปีอะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มันยาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าการโตเป็นผู้ใหญ่ มัน มันไม่ได้ดีเสมอไปอะ เออ แต่ว่ายังไงก็ขอให้ คนที่ดูอยู่ทุกคนสู้ๆนะคะ เอ้ย ทำไมวันนี้มาแปลกจัง <laughs> วันเกิดเราเอง อ่ะ อย่างงี้ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อ่ะ ใน ในปีนี้มันอาจจะ ยากแล้วก็แย่ไปหน่อย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะเป็นยังไง นี่เราไม่ได้ตัดพ้อนะทุกคน <laughs> เราไม่ได้ตัดพ้อ เราแบบอยากให้กำลังใจจริงๆ เออ ไม่กินแล้วพูดอะไรช่างมันเถอะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วย ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆแล้ว บ๊ายบาย เจอกันนะ